ดูบอลกับจอสี่เมืองน่าเที่ยวประจำวันนี้ 4 คู่ 4 สนามเมืองที่ 1 มอลบี้พบกับซิริอุสคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่มอลบี้เล่นในบ้านแกร่งสุดฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครซิริอุสเกมเยือนแย่ไม่ชนะมา 7 นัดติดต่อ 1 ลูกแบบนี้เชียร์เจ้าบ้านมอลบี้มีลุ้นคว้าชัยแน่นอนเมืองที่ 2 ซิลเคิร์กพบกับเฟรเดริเซียให้เลือกเชียร์ไปที่ซิลเคิร์กฟอร์มยังไม่ดีแพ้ 2 นัดติดแบบยิงไม่ได้แต่เล่นในบ้านอาจปลดล็อกได้ขณะที่เฟรเดริเซียเกมรุกดียิง 2 เม็ดใส่นอร์เจลแลนด์มาแล้วเกมนี้สูสีแต่เจ้าถิ่นมีลุ้นคืนฟอร์มเก็บชัยไกดอเด็กไม้โทเมืองที่ 3 อุราวะเรดพบกับอวิสปาฟูกุโอกะคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่อวิสปาฟูกุโอกะอุราวะเรดเกมรุกดี แต่รับรั่วฟอร์มไม่คงเส้นคงวาขณะที่อวิสปาฟูกุโอกะเล่นเหนียวแน่นฟอร์มรวมดีกว่า และเคยชนะอุราวะมา 2 นัดหลังเกมนี้ทีมเยือนมีลุ้นแบ่งแต้มหรือเบียดชนะได้เมืองที่ 4 แดกู FC พบกับโปฮังสตีเลอร์คู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่แดกู FC แดกู FC และโปฮังสตีเลอร์ต่างฟอร์มแย่พอกันแนวรับมีปัญหาทั้งคู่เกมนี้แดกูได้เปรียบในบ้านแต่ด้วยผลงานที่ไม่แน่นอนมีโอกาสสูงที่จะจบด้วยผลเสมอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จอร์ดด้วยนะครับ ส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมกับจอร์ดตามได้ที่ใต้รูปโปรไฟล์ จะมีคำอธิบายเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน